ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณจะเสียใจอะไรบ้าง นี่คือ ห้า ความเสียใจที่พบบ่อยที่สุดของคนใกล้ตาย ที่คุณควรรู้ก่อนที่จะสายเกินไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องที่หลายคนพยายามหลีกเลี่ยง แต่เชื่อผมเถอะมันสำคัญมาก เคยไหมที่มีบางสิ่งวนเวียนอยู่ในหัว แต่เราพยายามสะบัดมันออกไป เพราะคิดว่าไม่เอาไม่อยากคิด แต่รู้ไหมครับ การหลีกเลี่ยงความคิดเหล่านั้น อาจทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตไป ลองจินตนาการภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล หายใจรวยริน และรู้ว่าเวลาของเราใกล้หมดลงแล้ว ในวินาทีนั้นคุณจะคิดอะไร คุณจะเสียใจกับอะไร และอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรบ้าง นี่แหละครับ คือคำถามที่เราต้องถามตัวเองก่อนที่จะสายเกินไป มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Top five Register of the Dying เขียนโดยบรอนนี่แวร์พยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายมานับร้อยคน เธอได้รวบรวมความเสียใจที่พบบ่อยที่สุดของผู้คนที่กำลังจากโลกใบนี้ไป และสิ่งที่เธอค้นพบนั้นน่าตกใจมาก หลายคนเสียใจที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ได้ทำตามความฝัน ไม่ได้บอกรักคนที่รักและอีกมากมาย ฟังดูเศร้าใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันคือของขวัญ เพราะการได้รู้ว่าคนอื่นเสียใจกับอะไรทำให้เราสามารถหลีกเลี่ยงความผิดพลาดเหล่านั้นได้ เราสามารถปรับเปลี่ยนมุมมอง และใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากขึ้น บรอดนี่แวร์บอกว่าถ้าเราเผชิญหน้ากับความตายอย่างตรงไปตรงมา เราจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญในชีวิต และอะไรที่ไม่สำคัญ เราจะเลิกเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระ และหันมาใส่ใจกับสิ่งที่หัวใจเราปรารถนาจริงๆ ใช่ครับ ชีวิตเรามีเวลาจำกัด และเราไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะหมดลงเมื่อไหร่ ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันสุดท้าย อย่ารอให้ถึงวันที่สายเกินไป จงใช้ชีวิตให้เต็มที่ ทำในสิ่งที่รัก และอย่าปล่อยให้ความเสียใจมากัดกินหัวใจของเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกห้าความเสียใจที่พบบ่อยที่สุดของผู้คนบนเตียงมรณะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้จากพวกเขา และได้ใช้ชีวิตให้มีความสุขและคุ้มค่าที่สุด ขออนุญาตเพื่อนๆใช้ตัวช่วยนะครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณฉุกคิดและทบทวนชีวิตของตัวเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงความเสียใจ ข้อแรกที่บรอนนี่แวร์ได้รวบรวมไว้จากผู้ป่วยระยะสุดท้ายนั่นก็คือ ฉันหวังว่าฉันมีความกล้าที่จะใช้ชีวิตตามความต้องการของตัวเอง ไม่ใช่ตามความคาดหวังของผู้อื่น ฟังดูเหมือนประโยคธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ แต่เชื่อผมเถอะมันคือระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ในชีวิตของใครหลาย ๆ คน เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของเกรซผู้หญิงที่ต้องทนอยู่กับสามีที่ควบคุมและใช้ความรุนแรง เธอใฝ่ฝันถึงอิสระและการเดินทาง แต่กลับถูกโซ่ตรวนของความสัมพันธ์ที่ toxic ล่ามไว้ แล้ววันหนึ่งสามีของเธอก็ล้มป่วย เกรซรู้สึกเหมือนได้รับอิสรภาพ แต่โชคชะตากลับเล่นตลกเพราะไม่นาน หลังจากนั้นเธอก็ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรง และต้องนอนอยู่บนเตียงความโกรธและความเสียใจถาโถมเข้ามา เธอมองย้อนกลับไป และพบว่าตัวเองได้สูญเสียเวลาอันมีค่าไปกับคนที่ทำร้ายเธอ เรื่องราวของเกรซอาจดูสุดโต่ง แต่เชื่อไหมครับว่าเราทุกคนต่างก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เราปล่อยให้คนอื่นมีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา เรากลัวว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา จนลืมไปว่าชีวิตนี้เป็นของเรา มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราต้องการการยอมรับ แต่เมื่อถึงวันสุดท้ายของชีวิต สิ่งที่เคยสำคัญกลับกลายเป็นเรื่องไร้สาระ หลายคนเสียใจที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข เพียงเพราะกลัวว่าครอบครัวจะคิดอย่างไร เลือกอาชีพที่ไม่ใช่ตัวตน เพียงเพื่อสร้างความประทับใจให้คนอื่น เพิกเฉยต่อเสียงที่บอกว่าชีวิตนี้ไม่ใช่ของเรา เพียงเพราะกลัวการเปลี่ยนแปลง ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามกระแส ยอมรับความธรรมดา โดยไม่กล้าที่จะแตกต่าง เรามักจะหาข้ออ้าง เดี๋ยวค่อยทำ รอให้พร้อมก่อน แต่ความจริงก็คือเวลาไม่เคยรอใคร และเราไม่มีทางรู้ว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ ความลับก็คือคนส่วนใหญ่วุ่นวายกับชีวิตของตัวเอง จนไม่มีเวลามาสนใจชีวิตของเราหรอกครับ มีคำกล่าวที่ว่าเรามัวแต่กังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา จนกระทั่งวันหนึ่ง เราตระหนักว่าพวกเขาไม่เคยสนใจเลยจริงๆ เมื่อถึงจุดสิ้นสุดความคิดเห็นของคนอื่น หรือความคาดหวังของสังคมจะไม่มีความหมาย ทำไมไม่เริ่มเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่วันนี้ ทำไมไม่กล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ จำไว้ว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ จงใช้มันให้คุ้มค่า ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำ
วันนี้เราจะมาพูดถึงความเสียใจข้อที่ สอง ที่บรอนนี่แวร์ได้รวบรวมไว้จากผู้ป่วยระยะสุดท้าย นั่นก็คือ ฉันหวังว่าฉันจะไม่ทำงานหนักเกินไป ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เชื่อเถอะ มันคือกับดักที่คนจำนวนมากติดกับดักโดยไม่รู้ตัว เรามาเริ่มกันที่เรื่องราวของผู้ป่วยคนหนึ่งของบรอนนี่ชาย ที่เลื่อนการเกษียณอายุออกไปครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อเก็บเงินให้มากขึ้น โดยหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะได้ใช้เวลากับครอบครัวอย่างเต็มที่ แต่แล้วในวันที่เขากำลังจะเกษียณ ภรรยาของเขากลับล้มป่วย และจากไป ทิ้งเขาไว้เพียงลำพังพร้อมกับเงินจำนวนมหาศาล แต่ไร้ซึ่งคนที่เขารักนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนทำงานหนักไปตลอดชีวิต ฝันถึงวันที่ได้เกษียณอย่างมีความสุข แต่สุดท้ายหลายคนก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างที่ฝันไว้ บรอนนี่เขียนไว้ว่าเรามักจะใช้เวลามากมายไปกับการวางแผนอนาคต และคาดหวังว่าความสุขจะมาถึงเมื่อเราเก็บเงินได้มากพอ เมื่อเราเลื่อนขั้นในงาน หรือเมื่อถึงวัยเกษียณ แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่เรามีอยู่จริง ๆ ก็คือปัจจุบันเท่านั้น แม้แต่คนที่โชคดี พอที่จะเกษียณอย่างแข็งแรง และมีเงินเก็บมากมาย ก็ต้องแลกมาด้วยช่วงวัยหนุ่มสาวที่สูญเสียไปกับการทำงานหนัก และบางครั้งร่างกายของพวกเขาก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่เคยวางแผนไว้ได้อีกแล้ว แน่นอนว่างานเป็นสิ่งสำคัญ การได้ทำงานที่เราถนัดและมีความหมายกับเรา ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ดี แต่ปัญหาคือ เมื่อเราปล่อยให้งานกลืนกินชีวิตของเรา จนกลายเป็นตัวตนทั้งหมดของเรา และผลักสิ่งอื่น ๆ ออกไปจากชีวิต เพื่อน ครอบครัว สุขภาพ งานอดิเรก และการเดินทาง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แต่หลายครั้งเรากลับให้ความสำคัญกับงานมากจนลืมไปว่า คนรอบตัวเราจะไม่อยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าคุณจะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีแค่ไหน พวกเขาจะไม่อยู่กับคุณเสมอไป พวกเขาจะไม่ช่วยคุณในยามวิกฤต พวกเขาจะไม่อยู่ข้างเตียงคุณเมื่อคุณป่วย และพวกเขาจะไม่อยู่เคียงข้างคุณในวันสุดท้ายของชีวิต ครอบครัวและคนรัก คือความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างแท้จริง เมื่อเรามองย้อนกลับไปในชีวิต อย่าปล่อยให้พวกเขากลายเป็นสิ่งที่ต้องเสียสละเพื่อเงินหรือของที่คุณไม่ได้ต้องการจริง ๆ หากสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ยังไม่เพียงพอ การมีมากขึ้นก็อาจไม่ทำให้คุณรู้สึกพอใจเช่นกัน อย่าปล่อยให้ชีวิตผ่านไปโดยที่คุณมัวแต่ทำงานหนักจนลืมใช้ชีวิต จำไว้ว่าชีวิตนี้มีค่ามากกว่าแค่การทำงาน จงหาความสมดุลและใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวัน
กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณฉุกคิด และทบทวนชีวิตของตัวเอง เราจะมาพูดถึงความเสียใจ ข้อที่ สาม ที่บรอนนี่แวร์ได้รวบรวมไว้จากผู้ป่วยระยะสุดท้าย นั่นก็คือ ฉันหวังว่าฉันมีความกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเอง การเปิดใจและแสดงความรู้สึกออกมา มันเป็นเรื่องที่ยากใช่ไหมครับ ความเปราะบางทำให้เรากลัว กลัวที่จะถูกทำร้าย ถูกตัดสิน หรือถูกเยาะเย้ย เราเลยสร้างกำแพงขึ้นมา กำแพงที่กันเราออกจากโลกภายนอก ลองนึกถึงตอนที่เรายังเป็นเด็ก เราแสดงอารมณ์ออกมาอย่างตรงไปตรงมา แต่เมื่อเราโตขึ้น เรากลับค่อยๆ สร้างเกราะป้องกันตัวเองมากขึ้น เราทำแบบนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด แต่ราคาที่เราต้องจ่ายก็คือ เรากลายเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราเลยผู้ป่วยจำนวนมาก บอกกับบรอนนี่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตว่า พวกเขาเสียใจที่กลัวการเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองมากเกินไป พวกเขารู้สึกเศร้าที่ต้องจากไป โดยที่คนรอบข้างไม่เคยเข้าใจตัวตนของพวกเขาเลย บางคนรู้สึกขมขื่นและเต็มไปด้วยความเสียใจ มนุษย์ต้องการความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้อื่น มันคือธรรมชาติของเรา การศึกษาแสดงให้เห็นว่า เมื่อเรากดเก็บซ่อน หรือเมินเฉยต่ออารมณ์ของตัวเอง มันสามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิต เช่น ความวิตกกังวล ซึมเศร้า รวมถึงส่งผลกระทบต่อร่างกาย เช่น ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง การซ่อนความรู้สึกไม่ได้ทำให้มันหายไป แต่มันจะยิ่งรุนแรงขึ้น เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เรากดความรู้สึกเหล่านั้นไว้ เราเพียงแค่ผลักมันให้ลึกลงไป แต่ไม่ได้กำจัดมันออกจากตัวเราเลย อย่างไรก็ตาม งานวิจัยยังแสดงให้เห็นว่า การกล้าแสดงความเปราะบางนั้นมีประโยชน์มหาศาล มันช่วยให้ผู้คนรู้สึกใกล้ชิดกับเรามากขึ้น ทำให้พวกเขาอยากเปิดใจ และแบ่งปันความรู้สึกของตัวเองกับเรา สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและมีความหมาย ทำให้คนอื่นไว้วางใจ และรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่กับเรา หากการพูดถึงความรู้สึกที่ลึกที่สุดของคุณ ดูเป็นเรื่องยากเกินไปในตอนนี้ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แบ่งปันความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ยากเกินไปกับเพื่อนสนิทหรือครอบครัว เขียนความรู้สึกลงในสมุดบันทึกส่วนตัว การเปิดใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปิดเผยทุกอย่างทันที แต่การค่อยๆก้าวออกจากกำแพงของตัวเองทีละนิด จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และเชื่อมโยงกับคนอื่นได้อย่างแท้จริง จำไว้ว่าการแสดงความรู้สึกไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความกล้าหาญ จงกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง และเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง
กลับมาพบกันอีกครั้ง กับเรื่องราวที่จะทำให้คุณฉุกคิดและทบทวนชีวิตของตัวเอง เราจะมาพูดถึงความเสียใจ ข้อที่ สี่ ที่บรอนนี่แวร์ได้รวบรวมไว้จากผู้ป่วยระยะสุดท้าย นั่นก็คือ ฉันหวังว่าฉันจะรักษามิตรภาพไว้ได้ เรื่องที่น่าเศร้าก็คือผู้สูงอายุจำนวนมากในบ้านพักคนชราต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว เรามักคิดว่าเพื่อนของเราจะอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่เมื่อชีวิตยุ่งวุ่นวาย เราให้ความสำคัญกับงาน ครอบครัว หรือภาระหน้าที่อื่น ๆ และไม่ทันรู้ตัว ความสัมพันธ์ที่เคยใกล้ชิดก็ค่อยๆ จืดจางลง และในช่วงสุดท้ายของชีวิตหลายคนพบว่า พวกเขาไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ไม่มีใครที่เข้าใจพวกเขาอย่างแท้จริง หรือรู้เรื่องราวในอดีตของพวกเขาเลย พวกเขาเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ปล่อยให้มิตรภาพหายไปจากชีวิต บรอนนี่บอกว่าทุกคนคิดถึงเพื่อนตอนที่กำลังจะจากโลกนี้ไป ความสัมพันธ์ทางสังคมคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีค่า ไม่ว่าคุณจะมีเงินอำนาจหรือทรัพย์สินมากมายเพียงใด สิ่งเหล่านั้นก็ไม่สามารถทดแทนมิตรภาพที่แท้จริงได้ การวิจัยแสดงให้เห็นว่า คุณภาพของความสัมพันธ์ทางสังคม และจำนวนเพื่อนที่เรารู้สึกว่าเราพึ่งพาได้ เป็นปัจจัยหลักที่กำหนดว่าเราจะมีสุขภาพที่ดี และมีความสุขแค่ไหน ความเหงาสามารถส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า อาการเจ็บป่วยเรื้อรัง และแม้กระทั่งทำให้อายุสั้นลง ในทางตรงกันข้าม เพื่อนช่วยให้ช่วงเวลาที่ดีมีความหมายยิ่งขึ้น และช่วยให้ช่วงเวลาที่ยากลำบาก กลายเป็นเรื่องที่รับมือได้ง่ายขึ้น การรักษามิตรภาพง่ายกว่าการพยายามรื้อฟื้นมันขึ้นมาใหม่ ดังนั้นลงมือทำตอนนี้ ส่งข้อความหาเพื่อนที่คุณไม่ได้คุยด้วยมานาน บอกพวกเขาว่าคุณคิดถึงพวกเขา นัดเจอหรือวิดีโอคอลสั้นๆ ที่สำคัญที่สุดบอกให้พวกเขารู้ว่าคุณให้ความสำคัญกับพวกเขาในชีวิต นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนอยากได้ยิน และไม่มีวันสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่จำไว้ว่า มิตรภาพคือของขวัญอันล้ำค่า จงดูแลรักษาพวกเขาไว้ก่อนที่จะสายเกินไป
กลับมาพบกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณฉุกคิดและทบทวนชีวิตของตัวเอง เราจะมาพูดถึงความเสียใจข้อที่ ห้า ที่บรอนนี่แวร์ได้รวบรวมไว้จากผู้ป่วยระยะสุดท้าย นั่นก็คือ ฉันหวังว่าฉันจะยอมให้ตัวเองมีความสุขมากกว่านี้ ผู้ป่วยหลายคนของบรอนนี่ตระหนักถึงความจริงข้อนี้ช้าเกินไป ความสุขเป็นทางเลือก แต่เรามักติดอยู่กับนิสัยเดิมๆ และรูปแบบความคิดที่ไม่ได้นำพาความสุขมาให้เราเลย หลายครั้งเราพยายามทำให้ตัวเองและคนรอบข้าง เชื่อว่าเรามีความสุขทั้งที่ในใจอาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย เรากลัวว่าถ้าเรายอมรับว่าตัวเองไม่มีความสุขคนอื่นจะมองเราอย่างไร ส่วนหนึ่งของปัญหาคือเราปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกที่วันนี้จะไม่มีความสุขเพราะสักวันหนึ่งทุกอย่างจะดีขึ้นเอง เราคิดว่าการยอมลำบากในวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเป็นเรื่องสมเหตุสมผล เราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวพอทำงานเก็บเงินได้มากขึ้น มีบ้านมีรถได้เลื่อนตำแหน่ง หรือเกษียณแล้วเราค่อยมีความสุข แต่ปัญหาคือเราเลื่อนความสุขออกไปเรื่อยๆ และวันหนึ่งอาจไม่มีอนาคตให้รออีกต่อไป แน่นอนว่าการทำงานหนักเพื่อเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ แต่เราต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขระหว่างทางด้วย ความสุขไม่ได้อยู่ที่จุดหมายเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ในทุกๆวันของการเดินทาง ความกตัญญูคือกุญแจสำคัญ การรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน จะช่วยให้เราสามารถมีความสุขได้ตั้งแต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่รอให้ถึงวันที่เราประสบความสำเร็จ หรือวันที่ชีวิตดูสมบูรณ์แบบ การผัดวันประกันพรุ่งในการมีความสุขเป็นสิ่งที่อันตราย เพราะอนาคตอาจไม่มีวันมาถึง ชีวิตเป็นเรื่องยาก แม้แต่สำหรับคนที่โชคดีที่สุด แต่ความท้าทายและช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ควรเป็นอุปสรรคต่อการหาความสุข และความสงบในปัจจุบัน นี่คือ ห้า ความเสียใจที่พบบ่อยที่สุดของผู้ที่กำลังจะจากโลกนี้ไปตามหนังสือ The Top five Regrets of the Dying ของ Bronnie Ware การพูดถึงความตายอาจเป็นเรื่องยาก แต่เมื่อเราได้เรียนรู้จากสิ่งที่ผู้คนในวาระสุดท้ายของชีวิตเสียใจ เราจะสามารถปรับเปลี่ยนชีวิตของเราในวันนี้ เพื่อที่เมื่อถึงวันสุดท้าย เราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าทำไมถึงไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ ดังนั้นจงใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ตั้งแต่ตอนนี้ก่อนที่จะสายเกินไป แล้วพบกันใหม่ครับ จงมีความสุขกับทุกช่วงเวลาของชีวิต
ชีวิตมีเวลาไม่มาก และเมื่อถึงวันสุดท้าย หลายคนกลับเสียใจในสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำไปแล้ว ห้าความเสียใจที่พบบ่อยที่สุดของคนใกล้ตาย หนึ่ง. ไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่ต้องการ เพราะกลัวความคาดหวังของคนอื่น สอง. ทำงานหนักเกินไป จนละเลยสิ่งที่สำคัญในชีวิต สาม. ไม่กล้าแสดงความรู้สึกทำให้ไม่มีใครเข้าใจตัวตนที่แท้จริง สี่. ละเลยมิตรภาพ ปล่อยให้เพื่อนๆค่อยๆหายไปจากชีวิต ห้า. ไม่ยอมทำให้ตัวเองมีความสุขจะสมบูรณ์แบบ อย่ารอจนสายเกินไป ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการตั้งแต่วันนี้ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ